คุณเป็นวิญญาณประเภทไหน คุณกำลังมองหาจุดประสงค์ของคุณบนโลก หนึ่ง เมล็ดพันธุ์ดวงดาว พวกเขาถูกเข้าใจผิดโดยผู้ที่ใกล้ชิดที่สุด พวกเขารู้สึกโดดเดี่ยว พวกเขาโดดเดี่ยวจากการต่อสู้กับความรู้สึกของการตัดขาดการเชื่อมต่อที่นี่บนโลก แต่พวกเขารู้ว่ามีหลายสิ่งเกิดขึ้นในมิติที่ซ่อนอยู่ พวกเขาเป็นผู้แสวงหาความจริง และต้องการแบ่งปันข้อมูล และข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ เพื่อช่วยในการตื่นรู้ และช่วยเหลือทุกคนในการเดินทางของพวกเขา พวกเขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะแสวงหาคำตอบ เพราะพวกเขาเชื่อว่ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตทางกายภาพบนโลก สอง ผู้ทำงานของแสงสว่าง Light Worker ผู้ดำเนินเปลวไฟแห่งความรักและสันติภาพ ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์โลก และผู้อาศัยในการเผยแพร่เจตนาเชิงบวกไปทั่วโลก เพื่อช่วยในการเพิ่มจิตสำนึกของมนุษย์ แทนที่จะให้บริการตัวเอง พวกเขาเป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้ทำงานด้านจิตวิญญาณ ส่วนมากจะเป็นนักเขียน ผู้เยียวยา ครูอาจารย์ และผู้ทำงานด้านพลังงานเพื่อช่วยเหลือผู้คนเอาชนะความท้าทาย พวกเขาทำงานด้วยความร่วมร่วมมือของไกด์ผู้นำทางจิตวิญญาณ จากอาณาจักรแห่งแสงที่สูงขึ้น เพื่อให้ผู้คนเรียนรู้วิธีการเข้าถึงแสงสว่าง และจากนั้นสามารถมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของพวกเขา และเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงละลายปีศาจ การเรียนรู้ การทำร้ายคนอื่น หรือการกระทำโดยเจตนาเชิงลบ จะสร้างความมืดมากขึ้น สาม The Indie ในขณะที่คนรุ่นก่อนหน้านี้ มุ่งเน้นไปที่การสร้างอาชีพและการสร้างรายได้ ชาวอินเดียส่วนใหญ่สนใจในการตระหนักรู้ตนเอง และการเชื่อมโยงกับธรรมชาติมากกว่า ที่จะรู้สึกถูกกดดันจากบรรทัดฐานทางสังคม พวกเขามีความสามารถที่จะเป็นคนมีเอกลักษณ์ในการปฐมนิเทศในชีวิต ช่วยให้พวกเขาเห็นสิ่งต่างๆก่อนที่คนอื่นๆจะเห็น พวกเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับอารมณ์ของพวกเขา ทำให้พวกเขาตกลงกันได้ยากในบางสภาพแวดล้อม